ตัวใหญ่ๆนี่แหละ
โอ้วันนั้นตัวเบลอเทอเลย
อืม
ไปครับผมทุกคนวันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันแล้วครับผม
อู๊ดเลี้ยง
วันนี้ผมเลี้ยงครับเนื่องในโอกาส มีการเดิม เดิมพันเราจะพูดเดิมพันดีไหมหรือเรามี
อืม
การอะไรดี
อ๋อคือความคิดเห็นไม่ตรงกันเฉยๆ
ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เลยมีการ
อืม
ลงบิตคอย
อืม
คนสักนิดนึง <laughs> ลงเงินกันละหน่อยโอเคผมทุกคนเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว
วันนี้พาคนป่าไปใช่ไหมเนี่ย พาคนป่าไปเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
ไป ไป เอคมทุกคน
อืม
คนคนโล่งคนโล่ง
รถเยอะวันเนี้ย
เฮ้ย วันนี้เอาถ้วยมาเลยครับผม วันนี้เอาถ้วยมาเลย
มามามา
จอดนี่เหรอพี่
เดี๋ยวจอนี่ก่อน
รถเขาเข้าแล้วพี่โอ๊ต
สามถ้วยสามถ้วยพิเศษเท่าไหร่ครับ
ฮะ
สามถ้วยพิเศษ
สามถ้วย
พิเศษทั้งหมดเลย
นี่จะตั้งหมดละห้าสิบ
โอเคครับเอาสามถ้วยพิเศษครับ ผมเอาเส้นเล็กแห้งนะครับ
เป็นเด็กแค่
ผมเอา ผมเอาบะหมี่
ใส่น้ำนิดนึงครับ
ของเงินร้อยดิ
ฮะ
ของเงินร้อยดิ
ไม่พอ
เดี๋ยวไปซื้อน้ำ
นี่อยู่ห้าสิบบาท
เหรอ
ต้องเพราะว่าผมเอาพิเศษชุดใหญ่
กินอะไรก็มาสั่งสิ
ไปสั่งเร็ว
เอายังเหรอ
เดี๋ยวผมไปจอดรถก่อน
ผมก็นึกว่า จะซื้อน้ำ อ๋อน้ำผมมามาแล้วผมลืมไปผมซื้อน้ำ
ไม่ไม่พอเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าเติมก็ได้
เออ
บึมบึมเลยครับผม ผมเอาแค่เนื้อนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าอร่อยของอร่อยแล้วผมทุกคน
เนื้อผมไม่เอาแล้วนะ
จำไหมสาม
ลุงกรสั่งเขาเลย
ผมเอาปีกอย่างเดียว
ลุงกรบอกเขา ลุงกรต้องบอกพี่เขา
ปลาเส้นหมี่
จ้ารู้ไหม
เอาปีกอย่างเดียว หมี่เอาปีกอย่างเดียวได้ไหม
ได้
อ่าปีกอย่างเดียวครับ
อย่างเงี้ย
นี่แซ่บๆใบโหระพาบึ้มบึ้ม
แบบ พักอยู่หมดแล้ว
ครับ
พักอยู่หมด
อ๋อ ผักเหี่ยว เหี่ยวแต่ก็ อร่อย มาอุดหนุนพี่เขาได้ครับผมทุกคน
แต่แต่เนื้อใช่ไหม
ผมเอาแต่เนื้ออย่างเดียวครับ ราดน้ำนิดนึง
เอาน้ำคลุกคลิก
ครับผม
เอา
น้ำคุกคิก
ไม่เอาธุรกิจธุรกิจไม่ขายเจอกัน
ว้าว
เอา ธุรกิจธุรกิจ
พี่เขาอร่อย อ๋อ
แล้วก็คือไปปรุงปรุงแต่อะไรอะไรนี่
ละ
ของฉันไม่ แค่นี้แหละจบ หกสิบพอ นิดเดียวนะ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว อ๋อว้าย แห้งแล้วให้น้ำข้าวปาดคอเลย ขอบใจจ้า มาเอง นี่ไปเลย
เสร็จแล้วของพี่เสร็จแล้ว
โอ้ไม่เผ็ดนะเนี่ย
อืม
เอาเมื่อไหร่เจอกัน
ยอด
เดี๋ยวถูกรางวัลแล้วเดี๋ยวเหมารถตามไปหาให้อยู่คนเดียว
นี่ทุกคนดู ใบโหระพาสักหน่อย
ยังยังเขารู้ว่าจะหมดเลขก่อน
อ๋อแล้วไม่ดูบ้างว่าเขา
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันละลายก่อน
ได้ครับ ได้ครับ
เขาแจกข้าวกันยังไงบ้างแจกไหม
นี่
ลูกค้า
ผมเพิ่มมาม่าอีกก้อนหนึ่งครับผมทุกคน แบบว่าบึ้มๆเลยครับผมทุกคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสุดท้ายเนี่ย
ของจังกี้ สุดยอดเลย
เอกอย่างเดียว เราแม่งอย่างนี้ตรงนี้ ได้ น้องเข้ามา
นี่ทุกคนผมจัดน้ำให้คนละขวด อ้าวทุกคน
อืม
คนละขวด
เกินงบแล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เกินแล้ว
วันนี้เอากุญแจรถ วันนี้เราจัดก๋วยเตี๋ยวครับ พร้อมยัง
เราต้องไปเร็วด้วยเหรอ
ไปครับผมทุกคน
ไป ใจเย็นๆที่ใครที่มัน ระวังเฮียจะโผล่ขึ้นมานะ
ลุงกรได้เอาใบโหระพามาปะเนี่ย
มันวิ่งชนพี่อู๊ดเลยเหรอถ้ามันโผล่มา
ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ อืม
โอ้โหตะเกียบทำไมมันเป็นรูเนี่ย
มันอาจจะมีหลายคนนะว่า
เดี๋ยวผมไปเอาเก้าอี้ก่อน ลุงกรของผมแห้งจัดเลยอ่ะ
มันก็น่าจะแห้งจ้าเลยเพราะมัน
ใส่น้ำนิดเดียวเองบอกให้เขาใส่น้ำนิดเดียวเอง
ไม่ดิ้นเลยเนี่ย
ใช่ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักคนทุกคนก็เดินผมทุน กินก๋วยเตี๋ยวผมทุน
เออ พ่อทิ้งตายแล้วกะ
อะไรนะ
เมื่อมันพ่อแม่มันตายก็บอกพ่อทิ้งตายแล้วกะ มันจะดีกะ
โอ้เส้นเล็กด้วยติดกันเลยเนี่ย
งวดนี้ เลขที่ออก
อะไรเอ่ย หืม เส้นมันติดกัน อือหือ คนดู
โอ้โหอีน้องนั้นก็ไปเจอ
หึ
เงิน
เงินอะไร
ก็ไปเจอเงิน
อืมทนดู
กล่องดำมีเงินอยู่
เส้นเล็ก
สิบสองล้าน
ผมใส่พริกอย่างเดียวผมทน
โอ้ แหม ทำไมไม่กูเจอหน่อยไม่ได้
เงียบเลยใช่ไหม
หายออกกินเมฆไปเลยนะกินเมฆ
ไม่มีข่าวเลยเงียบกิ๊บ
ไม่มีข่าวข่าวเลยเราว่าว่าผมอยู่ที่ไหนอ่ะไม่มีข่าวหรอก นู่น ไปออกแม่งอยู่ประเทศปอยเป็ดนู่น
อืมทนดู
น้ำขลุกคลิก
ช่างเก้งน่าจะไปกินในบ้านแล้วผมทนผมอยู่กับลุงกร
ก็น่าจะกินนะแต่ว่าผมผมคุยกับผมคุยกับน้องตอนแรกเขาน้องเขาจะน่าจะลืมว่ะ
ฮะ
ผมบอกว่าผมไม่เอาไอ้ เนื้อใช่ไหม
อืม
เอาปีกอย่างเดียวใช่ไหมไม่เอาหยิบเนื้อใส่ให้มาอีกเนี่ย ไอ้เก้งบอกจะเอาจะเอาก็ไปเฉย เอาป่ะคุณเอาป่ะ
อะไร
เนื้อ
คนเอาเลย
ผมไม่เอา
เนื้อไหนเนี่ย
เนื้อเนื้อที่เป็นเส้นๆเนี่ยผมไม่ชอบ
ไหนมา
เอา เนื้อด้วยไอ้แล้วเลือดด้วย
จะอิ่มไหมเนี่ย
เลือดด้วยไม่อิ่มไม่อิ่มก็ไม่เอาอะ
พอแล้วผมครับ
เดี๋ยวเลือดด้วย
พอแล้วเยอะแล้วลุงก้อน
ไม่เอาผมไม่เอาเนื้อ ผมบอกแล้วบอกน้องก่อนแล้วว่าไม่เอาเนื้อไม่เอาเนื้อ
ผมมากครับ
เฮ้ยมีเลือดด้วย
ลุงกรไม่เอาเลือดไม่เอาเนื้อ
ไม่เอาอะไรเลยไป
อุ้ยเอา
พอแล้วลุงก้อน
<laughs> ไม่น่าเลยเอานี่นี่นี่
โอ้นิดเดียวเองพอแล้ว
เออนั่นนะผมไม่เอา
พอแล้ว ผมครับ
ผมชอบปีก็บอกบอกน้องไปแล้วว่าปีปีปี แม่ง เดี๋ยวนั่งข้างบนนี่นะ มีที่นั่งอยู่
ดูลุงกรแบ่ง เนื้อไก่เส้นๆมาให้ลุงกรไม่ชอบผมทน
แล้วลมทำไมไม่มาวะ
เนาะ
เออมานู่นนู่นมาด้านหลังนู่น มาแล้ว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  มาแล้ว ถ้ามาแล้วมันมาไม่หยุดแล้วนะเพราะฝนมันมาแล้ว
อืม ใช่เหรอ
นั่นไงนั่นไง
ทุกคนเดี๋ยวดูสีก่อน
คนมีบุญมันเป็นอย่างนี้แหละ
ว้าวทุกคนดูมีแต่พริกอย่างเดียว
มานั่ง ลมก็มาปั๊บ
ผมทนกินก๋วยเตี๋ยวนะผมลุงกรให้ปีกผมทำไมผมไม่เอาปีก
เอาคุณไม่เอาเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมเอาไปให้อื่น
โอ้ไม่น่าเลยนะแต่ผมเอาปีกไง อ่ะมื้อนี้
โอ้ยกินแล้วผม
ขอบคุณพระเจ้าอาเมน กูไม่ได้คิดนี่หว่า ขอบคุณพระเจ้าต้อง ขอบคุณพระขอบคุณพระเจ้า พุทธะ พระพุทธเจ้าไง
อืม อืม
เฮ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์ตัวนี้มันแบบ มันเทพอ่ะ
อืม
อ๋อไม่ใช่
ลูโอ
เสียงฝั่งนู้นเว้ย อืม
อืม
ตายจนได้ไอ้ต้นมะพร้าว
เยอะมากผมคน ผมเพิ่มมาม่าด้วยผม อืมดูสิ พริกเน้นๆน้ำท่วม
เสียดายพื้นที่ตรงนี้นะ เออไม่ใช่คือคือเสียดายที่มันน่าจะมีนั่งร้านให้เรานั่งนะ
อืม อืม
พี่วุฒิ
ครับ
ผมว่าจะพารถมาซ่อมยังไม่ได้ไปสักทีว่ะ
โอ้ ลุงกรพริกเผ็ดมากเลยวันเนี้ย สุดยอดเลย ทุกคนพริกเผ็ดมาก เดี๋ยวค่อยไปเอา
เมื่อไหร่
เดี๋ยวไปเอากินข้าวเสร็จก่อน
สี่ห้าวันก็ได้นะ
ครับ
หรือไม่ก็สองสามอาทิตย์ก็ได้ ใช่ป่ะ ไม่อยาก
ครับ
รถก็มีใช้แล้วเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่า ลูกพี่ให้ไม่ให้ไม่รู้เขาไปถามแล้วให้ก็จบ เขาไปเขาให้เพียงวันวันเดียวเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ล่อแม่ง ตลอดเลย
พริกเผาพี่เขาสุดยอดครับผม เดี๋ยวขี่รถไปเอาแป๊บเดียว
หืม
ขี่รถไปเอาแป๊บเดียว
ยากนะ มันต้องไปยันมันนะ
อืมยันแป๊บเดียว โอ้ อืม
เอามาก็ไม่มีเวลาทำมาทิ้งไว้นั่นก่อน มันไม่หายหรอก หยุด
ครับ
ทิ้งไว้นั่นนะ
ได้ ทุกคน ผมจะบอกทุกคนว่าพริกสุดยอดเลย
ผมเอาน้ำยานั้นมามา
รอบนี้ใส่พริกเยอะ
มาทิ้งให้พี่วุฒิ
ที่ไหน
ผมเอาน้ำยาไอ้ น้ำยาหม้อน้ำมาทิ้งอ่ะ
ครับ
คุณดูหญ้าดิตายเลยให้มันเหลืองๆเห็นข้างๆตัวรถ
อ๋อ น้ำยาตัวไหนเนี่ย
ก็นั่นแหละน้ำยารถนั่นแหละ น้ำยาหม้อน้ำอ่ะ
อืม
เวลาเราไปทำหม้อน้ำมาทำอะไรแล้วเนี่ย
อืม
ผมก็กินเข็นมาทิ้งผมจะให้มันต้นหญ้ามันตายไงเลี้ยง
ใช่ ไม่งั้นมันไม่ได้ แต่ผมเห็นเทหลายครั้งแล้วมันไม่เป็นไรเลยอืมทนดู
ฮะ
เทน้ำลงหลายครั้งนะแต่มันไม่ไม่เห็นตายเลย
ของผมเหลืองแน่เหรอ มันไม่ตายหรอกมันเหลืองเฉย
ครับ ต้องเทติดติดกันป่ะ
ได้ โอ้โหเขียวไม่แค่ทางต้นไม้เนี่ยไม่รู้ต้นไม้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ที่ปลูกไว้เนี่ย โอ้
โอ้ทุกคนดู
กล้วยข้างในออกหลายหวีเลย หลายเครือแล้ว ข้างนอกนี่มีแววอ้าวพี่เจมส์เหรอ
สุดยอด ผมใส่มะระออกมาอย่างเยอะเลย อืม พริกเขาเดือดมากผมทุน เฮ้ย
งวดนี้เอาอะไรนะ
เผ็ดแต่อร่อย
ฮะ งวดนี้งวดนี้ซื้ออะไรนะ
ครับ ว่าจะซื้อเจ็ดเก้า
อืม
เป็นเลขวันเกิดผม เลยว่าจะซื้อ
ก็ดีนะ
ลมมาแล้ว ลมเย็น สุดยอดเลยทุกคนพริก เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งอร่อย อืมคุณดู อืม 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 โอ้ทุกคนสุดยอด อืมทุกคนดู วันนี้ใส่น้ำไม่เยอะ หรือว่าเยอะแล้วแต่มันอืดแล้วผมดู กว่าเราจะไม่ถึงอืดก่อน อืม
ดูคนอื่นมา
ทุกคนเผ็ดมากผมทนดู ทนดูปากผมมีแต่พริกโอ้ พริกเขาสุดยอด
พูดเดียวไม่เป็นไร
ใช่ครับ
นี่ยังไม่แน่ใจเลยนะไอ้ตูนมาว่า
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวผมทน เผ็ดอร่อยทั้งเผ็ดทั้งอร่อยผมทน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆผมทน ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่รับชมวิดีโอผมขอบคุณจากใจผมทนขอบคุณครับผม ขอให้ทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยเลยผมทน อย่าให้มีแรงครับผมทุกคนโอ้ลมเย็นครับผม ผมพูดผิดพูดถูกไงกราบขอโทษกับไปครับผมทุนด้วยขอบกราบขอโทษกับไปทุนด้วยผมทุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ลูกคออยู่ด้านหลัง
อืม